วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง สีของบัตรเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาอบต.จากคำถามที่ว่าการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาอบต.ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้ อยากทราบว่าบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทมีสีใดบ้าง ในเรื่องนี้ขอตอบว่าในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้ เมื่อท่านไปถึงหน่วยเลือกตั้ง ยื่นหลักฐานแสดงตน ขอใช้สิทธิเลือกตั้ง ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งจำนวน 2 ใบ ได้แก่ 1. บัตรเลือกตั้งนายกอบต.สีแดง เลือกได้หมายเลขเดียว และ 2. บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.สีน้ำเงิน เลือกได้ไม่เกินจำนวนที่จะพึงมีในแต่ละเขตเลือกตั้ง อันหนึ่ง หากประสงค์ที่จะไม่เลือกผู้สมัครใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใด ทั้งนี้ผู้ใดทำหรือใช้บัตรปลอมเพื่อใช้ในการออกเสียงลงคะแนน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท และเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง 10 ปี และพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ